เจ้าสาวแก้สถานการณ์ไหว พริม พริมานักแสดงสาวคนดังแต่งงานกับแฟนหนุ่มต้อมที่เขาใหญ่งานนี้เพื่อนขึ้นมาพูดจนเจ้าสาวร้องไห้หนักแต่กล้องกลับซูมไปที่หน้าความช็อตฟีลก็มาแต่เจ้าสาวแก้สถานการณ์ทันที ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับพริม พริมาที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับต้อมแฟนหนุ่มในบรรยากาศสุดโรแมนติกที่เขาใหญ่ โดยที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับพริม พริมากันเพียบ ซึ่งล่าสุดได้มีไวรัลจากที่ทอแข้งอักเสมที่เผยให้เห็นนาทีที่เพื่อนๆได้กล่าวแสดงความยินดีกับบ่าวสาว โดยเฉพาะทางฝั่งเพื่อนเจ้าสาวที่พูด ซึ่งจนกระทั่งพริม พริมาที่นั่งฟังอยู่ก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวร้องไห้ออกมาด้วยความซึ้ง แต่ถึงกระนั้นทางตากล้องก็เหมือนจะรู้งานเลยจัดการซูมหน้าเจ้าสาว และภาพเจ้าสาวหน้าเปื้อนน้ำตาก็ไปปรากฏบนจอใหญ่ จนเพื่อนก็พูดว่ามีการซูมหน้ากันเกิดขึ้นวินาทีนั้นทำเอาทั้งงานฮาลั่นจากที่กำลังซึ้งกลายเป็นช็อตฟีลซะงั้น ด้านพริมเองก็แก้สถานการณ์ทัน ด้วยการเอากระดาษมาเช็ดหน้าแล้ว มองตาจิกกล้องปรับโหมดปรับอารมณ์ทันใดวันนี้วันแต่งงานฉัน ต้องสวยที่สุด และจะเป็นแบบนั้นทั้งงานแน่นอน ส่วนหลายคนที่เห็นคลิปนี้ก็ถึงกับฮากากและบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าสาวสวยมากนี่ขนาดตอนร้องไห้นะเนี่ย